สวัสดีครับวันนี้ผมอัมโลโมดิฟายนะครับผมมา เหมือนคลิปที่ลงไปเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้จะไม่ชัดนะครับผมมาเพราะว่าเสียงเครื่องมันดังด้วยรถนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวใหม่นะโอเคมาจะบอกไว้ก่อนเลย เครื่องเสียงมันดังนะครับผมดังมากเลย นะครับผม อันนี้คือ ท่อใบที่แล้วนะผมที่ลงไปแต่เสียงอาจจะไม่ชัดนะผมแต่คลิปนี้เสียงน่าจะชัดกว่านะผม ผมพูดผิดนะผม มันเป็นท่อ ผ่าหมกนะผมผ่าหมกกึ่งเปิดนะผม นี่ ฟังเสียงเดินเบานะผม เดินเบาจะนุ่มๆหน่อยๆแต่ว่าเสียงเครื่องดังนะผมนี่เลย เสียงเครื่องดังชัดมาก นะผมเชื่อมก็เป็น เชื่อมไฟฟ้านะผมงบประหยัดนะครับผมเชื่อมแล้วก็เจียวนะครับผม ท่อใบนี้ไม่ได้เก็บงานนะเดี๋ยวรอบหน้าจะผ่าใหม่นะ เพราะว่าผ่านี่มันก็ยังดัง มันยังดังอยู่นิดหน่อยนะแต่ว่าอยากผ่าให้มันเงียบกว่านี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาผ่าใหม่นะผมนี่เลย เสียงออกท่อหรือเปล่าเนี่ย เรามาดูกันว่าเสียงออกท่อไหม เสียงไม่มีออกคอท่อนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังดูชัดแน่ตอนเนี้ย เอาเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู เอาเบิ้ลขาดเลย โอเคนะครับผม ฝากไว้เท่านี้ก็พอ นะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะผมมาฟังให้ฟังใหม่นะครับคลิปที่เราอาจจะไม่ชัดนะครับผมโอเค คลิปนี้คงชัดกันแล้วนะครับมาอีกรอบ โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้ก็พอนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ